The Secret Sauce.
Executive Espresso.
สวัสดีครับ ผมเคน นครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce Executive Espresso สรุปความเคลื่อนไหวในโลกเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเหมือนเอสเปรสโซให้ผู้บริหารอย่างคุณไม่พลาดประเด็นสำคัญ สถานที่ที่ดีที่สุดหรือว่าแย่ที่สุดในยุคของโควิด-19 คือที่ไหน วันนี้อยากชวนคุยเรื่องนี้ครับ เพราะว่าได้อ่านผลวิจัยจาก Bloomberg นะครับทำไว้ดีมากนะครับ เขาใช้คำว่า The COVID Resilience Ranking นะครับ The best and worst places to be in the coronavirus era ก็คือสถานที่หรือประเทศนั่นแหละครับที่ดีหรือว่าเลวร้ายที่สุดแย่ที่สุดนะครับ จัดอันดับมาประมาณ 53 ประเทศ มีเกณฑ์หลายอย่างนะครับ แต่ผมชอบคำที่เขาใช้ เขาใช้คำว่า the COVID Resilience Ranking คือใช้คำว่า resilience ไม่ใช่ใช้คำว่าแค่จัดการได้ดี หรือว่า balance ได้ดี หรือว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ หรือว่าเรื่องของสาธารณสุขอย่างเดียว แต่ว่ามันคือเรื่องของความนะครับยืดหยุ่นว่าเขาจัดการแล้วมองไปข้างหน้าอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าเกณฑ์อีกครั้ง ลองไปดูดีไหมครับว่าตัวเลขเป็นยังไงบ้าง Bloomberg Resilience Score ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ อันดับที่ 1 ครับ หลายคนเดาออก ผมก็เดาว่าน่าจะเป็นประเทศนี้ครับ แล้วก็ถูกต้องจริงๆครับ นิวซีแลนด์ครับ ผู้นำเก่งมากๆนะครับ จัดการได้ดีมาก แต่อันดับที่2เนี่ยผมค่อนข้างประหลาดใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่จริงๆติดเยอะมากนะครับ แต่เดี๋ยวคงมีเหตุผลที่จะอธิบาย อันดับที่3ครับ ไต้หวันนะครับ เกาหลีใต้นะครับ อันดับที่ 5 ฟินแลนด์ 6 นอร์เวย์ 7 ออสเตรเลีย 8 จีน 9 เดนมาร์ก 10 เวียดนามครับ นี่เป็นประเทศแรกในกลุ่มอาเซียนนะครับ แล้วก็ 11 สิงคโปร์ครับ 12 ฮ่องกง 13 แคนาดา 14 เยอรมนี แล้วก็อันดับที่ 15 นั่นก็คือประเทศไทยของเรานะครับ อันดับที่ 16 สวีเดนนะครับ แล้วก็ tier ล่างๆก็จะเป็นอันดับอื่นๆนะครับ ที่ยังถือว่าทำได้ดีอยู่ แต่ก็เริ่มไม่ได้เป็นคะแนนที่ดีมากนักแล้ว อย่างสหรัฐอเมริกาได้อันดับที่ 18 นะครับ อังกฤษได้ 28 อิตาลี สเปนนี่ 40 กับ 41 เลยนะครับ ส่วนอันดับท้ายสุดใน ranking อันนี้ที่เขาทำมาก็คือเม็กซิโกนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอเมริกาใต้ครับ เปรู อาร์เจนตินา เม็กซิโก 51 52 53 แล้วก็เบลเยียมนี่มีผู้เสียชีวิตเยอะนะครับ อันดับที่ 50 เป็นต้น อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันที่น่าสนใจนะครับ ที่ลองไปดูรายละเอียด detail ดีไหมครับว่ามันมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่เป็น insight ที่เราน่าเรียนรู้บ้าง เพราะว่า เขาเกริ่นมาอย่างนี้เขาบอกว่าประเทศที่มีเศรษฐกิจแบบพัฒนาประเทศพัฒนาแล้วนะครับอย่างสหรัฐอเมริกา หรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ย ได้รับการจัดอันดับจากมาตรการต่างๆเนี่ยว่ามีความพร้อมที่สุดนะครับแต่ว่ากลับกลายเป็นว่า ranking ไม่ค่อยดีนักนะครับจริงๆก็คือแย่กว่าประเทศไทยอีกนะครับติดเชื้อซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็ต้องเผชิญกับการกลับมาสู่ภาวะเรื่องของล็อกดาวน์อีกแล้วนะฮะในขณะเดียวกันครับประเทศหลายๆประเทศครับที่กำลังพัฒนาที่ผมกล่าวไปแล้วเนี่ยกลับทำได้ดีเกินความคาดหวังซึ่งผมเข้าใจว่าอันนี้ก็คงมีประเทศไทยที่ทำได้ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับเขาก็เลยลองได้รวบรวมมาดูนะครับว่าสถานที่ใดเนี่ยได้รับการจัดการไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพสูงที่สุดโดยมีการหยุดชะงักของเศรษฐกิจและสังคมน้อยที่สุดเห็นไหมครับว่าเขาไม่ใช่เอาเกณฑ์อย่างเดียวเขาเอาเกณฑ์รวมๆหลายๆอย่างมารวมกันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของ สาธารณสุขอย่างเดียวนะครับหรือว่าเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียว COVID Resilience Ranking นะครับก็ให้เศรษฐกิจคะแนนเศรษฐกิจเนี่ยมากกว่า 200,000 ล้านดอลลาร์ใน 10 มาตรวัดหลักมีอะไรบ้างครับเช่น การเติบโตของเคสผู้ติดเชื้อไปจนถึงเรื่องของอัตราการตายความสามารถในการทดสอบคือ tracing นะครับข้อตกลงในการจัดหาวัคซีนอันนี้ถ้าไปดูตัวเลขนะอาจจะเอากราฟให้ดูอีกครั้งนะครับ access to COVID vaccine เนี่ยจะเห็นเลยว่า ผมว่าอาจจะเห็นเหตุผลหนึ่งที่ประเทศไทยเราคิดว่าแรงน่าจะดีกว่านี้เนาะแต่ว่าเรามาอยู่ที่ประมาณ15เพราะว่าตอนนี้ access to COVID vaccine เราคือตกลงดีลมีแค่1เจ้าเท่านั้นที่ตกลงไปแต่คนอื่นอาจจะมีดีลมากกว่านั้นเป็นต้นนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าประเทศไหนดีกว่าประเทศไหนแล้วก็ไม่ได้บอกว่ามาเบลมประเทศไทยนะครับแต่ว่าอยากจะได้เห็นภาพรวมแล้วก็ให้เห็นว่าต่างชาติหรือว่าเกณฑ์ในการวัดเนี่ยเขามองเราอย่างไรแล้วเราก็ค่อยๆดูกันมีตรงไหนที่เราไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรตรงไหนที่เราคิดว่าเราต้องพัฒนาปรับปรุงก็พัฒนาต่อไปเพราะว่าเกมนี้มันอีกยาวนะครับ นอกจากนั้นยังมีมาตรเรื่องของขีดความสามารถของระบบสาธารณสุขท้องถิ่นนะครับผลกระทบของการปิดเมืองในเชิงเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับไวรัสรวมถึงเสรีภาพในการเคลื่อนไหวของประชาชนเห็นไหมฮะมีเรื่องเสรีภาพด้วยนะครับ ผลลัพธ์ครับคะแนนรวมซึ่งเป็นภาพรวมการระบาดของโรคนะครับในสถานที่ทั้งหมด 53 แห่งในปัจจุบัน แล้วก็เขายังคำนึงด้วยนะครับถึงความเป็นไปได้ในการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่เศรษฐกิจที่จะเป็นในอนาคตด้วยคือมองเป็นอนาคตเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นในวันนี้ที่ผมกำลังจะรายงานนี้เป็นแค่ verdict นะครับในช่วงสั้นๆตอนนี้นะครับไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็น final verdict หรือผลลัพธ์สุดท้ายเพราะหลังจากนี้มันอาจจะมีเรื่องของวิกฤต second wave third wave fourth wave อีกหรือว่าอาจจะมีเรื่องของความโชคดีในการเจอวัคซีนก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแค่ การจัดอันดับในช่วงเวลานี้ซึ่งมันจะเปลี่ยนไปอีกนะครับถ้าเกิดว่าเรื่องของสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะต่างประเทศตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวเต็มรูปแบบเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะครับ ประเด็นสำคัญมีดังนี้ครับไปอันที่1ก่อนนะครับคนที่ทำงานได้อย่างสุดยอดจริงๆทำผลงานได้อย่างเยี่ยมยอดเป็น top performers นิวซีแลนด์ครับเขาเหตุผลอย่างนี้เขาบอกว่า ครองอันดับสูงสุดนะครับด้วยการดำเนินการที่เฉียบขาดและรวดเร็ว นะฮะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 26 มีนาคมก็ได้ทำการล็อกดาวน์ก่อนที่จะมีการเสียชีวิตจากโควิดแม้แค่ครั้งเดียวนะครับ โดยการปิดพรมแดนแม้ว่าเศรษฐกิจจะพึ่งพาการท่องเที่ยวมากก็ตาม เขาก็กล้าที่จะตัดสินใจนะครับในช่วงต้นนะครับรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีจาซินดาอาร์เดนกล่าวว่าจะกำหนดเป้าหมายการกำจัดไวรัส จัดสรรทรัพยากรลงไปที่การทดสอบนะครับแล้วก็การติดตามการติดต่อ หรือว่า contact tracing แล้วก็กลยุทธ์นะครับการกักกันแบบรวมศูนย์เพื่อกำจัดการแพร่กระจายในพื้นที่ พอเขาสามารถทำได้สำเร็จแล้วนะครับเป็นส่วนใหญ่แล้ว ชาวในนิวซีแลนด์โดยพื้นฐานที่อาศัยอยู่ในโลกที่ปราศจากโควิดนะครับในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยเห็นการติดเชื้อเพิ่มน้อยมากนะครับแล้วก็เรื่องของ activity ต่างๆ เริ่มกลับมา การแสดงดนตรีสดกิจกรรมทางสังคม เริ่มกลับมา แม้ว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจะมีปัญหาเองก็ตามที ก็จะเห็นนะครับว่าจริงๆ คล้ายๆประเทศไทยเหมือนกันนะครับล็อกดาวน์เร็ว แล้วก็มีวิธีการจัดการในประเทศที่ทำให้ตอนนี้ต้องบอกตามตรงคนไทยกลับมาใช้ชีวิตเกือบจะปกติอยู่แล้วนะครับกิจกรรมต่างๆ เริ่มกลับมา แต่ว่านิวซีแลนด์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีเหตุผลอีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง access to COVID vaccine ครับเขามีข้อตกลงในการจัดหาจาก 2 แหล่งนะครับ ก็คือเรื่องของ Pfizer และ BioNTech จากเยอรมนี แล้วก็อีกแหล่งหนึ่งด้วย ฉะนั้นเขามีวิธีการในการเข้าหาถึงแหล่งวัคซีนนะครับ2แห่ง อันดับที่ 2 ครับ ญี่ปุ่นที่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ เพราะตอนนี้โอ้โหติดเยอะมากเลย เขาบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไป ไม่มีวิธีการทางกฎหมายในการบังคับใช้การล็อกดาวน์แต่ว่าจุดแข็งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ก็คือว่า ก่อนหน้านี้ญี่ปุ่นเคยประสบกับการระบาดวัณโรคครับเขาก็เลยได้จัดตั้งระบบศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับที่มีผู้เฝ้าระวังการติดต่อ แล้วก็ได้เปลี่ยนหน้าที่มาดูแลโควิด-19 อย่างรวดเร็ว แต่หัวใจสำคัญที่ญี่ปุ่นได้มีอันดับสูงนี้ เพราะเขามี social trust ครับ social trust มีการปฏิบัติตามกฎระเบียบในระดับสูง ก็คือมีวินัยนั่นเองนะครับประชาชนจะสวมหน้ากากอนามัยและหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด แม้ว่าตอนนี้ครับอย่างที่กล่าวไปว่าโอ้โหยอดติดเชื้อเพิ่มขึ้นสูงเป็นประวัติการณ์ในช่วงฤดูหนาว แต่ว่าประเทศที่มีประชากรกว่า 120 ล้านคน แต่มีผู้ป่วยที่เป็น severe นะครับร้ายแรงประมาณ 331 รายในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่เข้าใจได้ครับฉะนั้นเขาถึงบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าจัดการได้ดีที่สำคัญคือ access to COVID vaccine นะครับมีถึง4นะครับ4เจ้าเลยทีเดียว ก็อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับเขาบอกว่าฝรั่งเศสเนี่ยนะครับมีประชากรเพียงครึ่งเดียว แต่ว่ามีผู้ป่วยไวรัสเนี่ยขั้นรุนแรงเกือบ 5,000 รายเมื่อเขาเทียบกับญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นความสามารถของญี่ปุ่นคือความสามารถในการหลีกเลี่ยงของการเสียชีวิต แม้ว่าจะมีสังคมผู้สูงอายุนะประชากรที่อายุมากที่สุดในโลกก็ตามที เมื่อคุณเทียบกับอิตาลีที่มีสังคมผู้สูงอายุเช่นเดียวกันแต่โอ้ผู้เสียชีวิตสูงกว่าเยอะเลยนะครับ เช่นเดียวกันครับมองการไกลที่ผมบอกไปแล้วว่าคือข้อตกลงวัคซีนนะครับ4ดีลเลย รวมทั้งตัวเต็งระดับแถวหน้าที่จะใช้เทคโนโลยีซึ่งปฏิวัติวงการอย่าง mRNA ด้วย อันนี้คือญี่ปุ่นนะครับ อันดับต่อมาครับความสำเร็จต่อมาอันดับที่ 3 คือไต้หวันครับไต้หวันนี่เราขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ คือแม้ว่า พิจารณาถึงความเชื่อมโยงกับจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับอยู่มีความสัมพันธ์ที่ใกล้มาก แล้วจีนก็ระบาดก่อนคนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าไต้หวันเนี่ยมีเครือข่ายที่ดี การที่มีเครือข่ายที่ดีครับก็ส่งผลนะครับให้ไต้หวันสามารถดำเนินการเรื่องของการปิดกั้นพรมแดนตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเป็นช่วงแรกที่เขาจัดการได้ดี แต่ที่ดีไปมากกว่านั้นก็คือเกาะนี้ครับเป็นผู้บุกเบิกแนวทางหลายท่านทราบดีนะครับก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเอาเทคโนโลยีมาใช้เยอะมากกระตุ้นประชากร 23 ล้านคนเนี่ยออกมาปกป้องตัวเอง มีแอปพลิเคชันนะครับที่บ่งบอกเลยนะครับรายละเอียดหน้ากากอยู่ในสต็อกเป็นยังไง tracing ระบุตำแหน่งผู้ที่ติดเชื้อได้นะครับแล้วก็เวลาผ่านไป 200 กว่าวันแล้วนะครับที่ไม่มีเคสไวรัสแพร่กระจายในพื้นที่เหมือนกับที่นิวซีแลนด์ครับชีวิตแทบจะกลับมาเป็นปกติแล้ว แม้ว่าจะมีการปิดพรมแดนเองก็ตามทีนะครับอย่างไรก็ตามครับตอนนี้ไต้หวันต้องบอกว่ายังล้มเหลวอยู่นะครับในเรื่องของข้อตกลงทวิภาคีในแง่วัคซีนนั่นเองนะครับในผลวิจัยนี้ยังกล่าวต่อนะครับว่าถ้าเราดูในเรื่องของ หลายประเทศใน 10 อันดับแรกเนี่ยนะฮะกลยุทธ์ที่มันมีประสิทธิภาพที่สุดในการต่อสู้โควิดก็คือการควบคุมชายแดนนะครับถือว่าสำคัญมาก ซึ่งในประเทศจีนเองก็ทำแบบนี้เช่นเดียวกันในช่วงแรกเลยนะครับก็คือปิดวงล้อมมณฑลหูเป่ย ส่วนที่เหลือด้วยนะครับของประเทศที่มีการติดเชื้อด้วย ในขณะที่ถ้าไปดูเรื่องของกลุ่มประเทศนอร์ดิก 3 ประเทศใน 10 อันดับแรกที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับฟินแลนด์นอร์เวย์แล้วก็เรื่องของเดนมาร์กเนี่ยเอ๊ะทำไมติดอันดับดีมากเลยเขาบอกสาเหตุหนึ่งก็คือเขากล้านะครับที่จะควบคุมเรื่องของพรมแดนเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวยุโรปเนี่ยมีเชงเก้นสามารถเดินทางได้ แต่เขากล้าที่จะปิดก่อน ก็ทำให้หลีกเลี่ยงการระบาดได้ ตรงกันข้ามครับกับฝรั่งเศสสหราชอาณาจักรหรืออิตาลีเองก็ตามทีที่ไม่ได้มีมาตรการที่เข้มงวดในช่วงแรกๆแบบนี้ก็เลยเดินทางกันเยอะพอสมควรนะครับ อันที่3ครับคือเรื่องของการทดสอบและการติดตามครับอันนี้เขายกตัวอย่างเกาหลีใต้นะครับซึ่งอันนี้ถือว่ามีการใช้ชุดตรวจวินิจฉัยที่เขาสร้างเองเนี่ยไม่กี่สัปดาห์หลังจากเกิดขึ้นของไวรัส รวมทั้งเรื่องการ drive thru นะครับขับรถเข้าไปแล้วก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับหรือว่ารวบรวมข้อมูลบัตรเครดิตภาพกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามการแพร่ระบาดได้ด้วย ซึ่งอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมากนะครับ3อันดับนี้ นั่นคือ part แรกครับที่เขาพยายาม ฉายภาพไปเห็นนะครับใน 10 อันดับแรก มาถึงอีกหัวข้อหนึ่งครับเขาพูดถึงคำว่า the magic formula มีจริงหรือไม่นะครับสูตรสำคัญสูตรวิเศษนะครับเพราะว่าเขาพูดอย่างนี้เขาบอกว่าความด้อยประสิทธิภาพของใช้คำว่าระบอบประชาธิปไตยที่โดดเด่นที่สุดในโลก เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอินเดียนะครับสหราชอาณาจักรสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันไม่ค่อยมีประสบความสำเร็จในการจัดการกับโควิดคือเลวร้ายเลยด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับความสำเร็จของประเทศเผด็จการนะครับคือจีนหรือเวียดนามเองก็ตามทีเนี่ยทำให้มันเกิดคำถามว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วสังคมประชาธิปไตยเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถจัดการเรื่องพวกนี้ได้ดีจริงหรือเปล่า Bloomberg เขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่า 8 ใน 10 อันดับแรกที่จัดการเรื่องของโควิดได้ดีเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตย นะเห็นไหมเพราะฉะนั้นความสำเร็จในการจัดการโควิดโดยการมีการหยุดชะงักน้อยที่สุด ดูเหมือนจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้น หัวใจสำคัญก็คือไม่ได้พึ่งพาเรื่องการสั่งให้ประชาชนจำยอมมากนักแต่คือความไว้วางใจหรือ trust นะครับที่รัฐบาลสร้างรวมทั้ง discipline หรือวินัยตามการปฏิบัติตามกฎระเบียบทางสังคมระดับสูง เขาจะบอกอย่างนี้นั่นเองใน8ใน10นะครับเขาบอกว่าถ้าประชาชนมีความเชื่อมั่นในรัฐแล้วก็แนวทางของพวกเขาเนี่ยการล็อกดาวน์อาจจะไม่มีความจำเป็นเลยก็ได้เช่นเดียวกับที่ญี่ปุ่นเกาหลีและสวีเดนนะครับที่แสดงให้เห็นถึงนะครับว่าความสำคัญในการสื่อสารตั้งแต่เริ่มต้นด้วยระบบแจ้งเตือน4ระดับที่ทำให้ประชาชนเห็นภาพชัดเจนว่ารัฐบาลจะดำเนินการอย่างไรและเพราะอะไรเมื่อการระบาดรุนแรงมากขึ้นอันนี้น่าจะเป็นอีกหัวใจหนึ่งนะครับในขณะเดียวกันครับเขาบอกการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณสุขก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน ในหลายพื้นที่ครับก่อนปี 2020 เนี่ยระบบสำหรับการติดตามผู้ติดต่อการทดสอบที่มีประสิทธิภาพหรือว่าการให้ความรู้ด้านสุขภาพเนี่ยหรือว่าการล้างมือการสวมหน้ากากเนี่ย ทำได้ดีมากนะครับหลายประเทศมองข้ามหลายประเทศไม่มองข้ามและนี่แหละครับเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องของสหรัฐอเมริกานะครับคุณแอนโทนีฟาวซี่นะครับคุณหมอชื่อดังเนี่ยได้บอกเลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นกุญแจสำคัญในการหลีกเลี่ยงการล็อกดาวน์ทางเศรษฐกิจคือถ้าเกิดประชาชนมีวินัยมีความเชื่อถือรัฐบาลแล้วรัฐบาลสื่อสารได้ดีเนี่ยจริงๆการล็อกดาวน์อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้นะครับ อีกความเห็นหนึ่งที่น่าสนใจครับคุณอลันโลเปสนะครับศาสตราจารย์ผู้ได้รับรางวัลและก็ผู้อำนวยการกลุ่มโรคภาระระดับโลกของมหาวิทยาลัยเมลเบิร์นนะครับกล่าวไว้ครับว่าถ้าคุณมองไปที่สังคมญี่ปุ่นหรือสังคมสแกนดิเนเวียนนะครับมีความไม่เท่าเทียมกันน้อยมาก และมีระเบียบวินัยอยู่ในตัวเขาบอกว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมเป็นปัจจัยที่สร้างความแตกต่างที่สำคัญต่อการระบาดในครั้งนี้ด้วยนั่นหมายความว่าความเหลื่อมล้ำนะครับความสามัคคีหรือว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ยอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้การจัดการดีขึ้นแล้วก็ได้คะแนนที่ดีขึ้นด้วยนะครับ แต่หัวใจต่อมาอีกอย่างหนึ่งครับแม้ว่าการล็อกดาวน์การ tracing ในช่วงเวลานี้ยังต้องดำเนินต่อไปในบางประเทศการสวมหน้ากากก็ต้องดำเนินต่อไปแต่หัวใจที่คนมองไปข้างหน้าแล้วคือเรื่องของวัคซีน ว่าถ้าเกิดใครได้เปรียบกว่าก็อาจจะได้รับวัคซีนไปฉีดกับประชาชนก่อนก็อาจจะหลุดจากเรื่องของโควิดก่อนนะครับเขาพูดถึงความได้เปรียบทางวัคซีนของอเมริกาคือแม้ว่าอเมริกาเนี่ยสหรัฐเนี่ยจะไม่ตอบสนองต่อเรื่องของไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพเองก็ตามทีเราเรื่องของความพยายามในการนะครับ ไม่สวมหน้ากากเองเนาะที่กลายเป็นเกมการเมืองของอดีตประธานาธิบดีอย่างโดนัลด์ทรัมป์เองก็ตามทีนะครับก็ให้เห็นชัดเจนแต่ว่าแผนงานที่ทำให้คะแนนของสหรัฐเนี่ยยังพอขึ้นมาได้เนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของ การที่เขาเนี่ย สามารถมีประสิทธิภาพที่โดดเด่นของเรื่องวัคซีนนั่นเองนะครับก็เท่าที่เห็นเนี่ยเขาทุ่มเงินสูงมากนะครับในการที่จะเข้าถึงเรื่องของวัคซีนซึ่งสหรัฐเนี่ยได้สั่งซื้อปริมาณมากที่สุดในโลกกว่า 2.6 พันล้านโดสนะครับตามข้อตกลงการจัดหาที่มีศักยภาพนะครับก็อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญ เขาก็เลยพยายามกล่าวต่ออีกหัวใจหนึ่งก็คือเรื่องของศึกชิงวัคซีนนะครับเรื่องของ Racing for Vaccine ว่าประเทศใดเนี่ยมีข้อตกลงในการรับวัคซีนโควิดเนี่ยสูงที่สุดนะครับก็ถ้าไปดูก็จะเห็นเลยครับว่ามีสหรัฐนะครับ แคนาดา สหราชอาณาจักรแล้วก็จีนนะครับก็จะมี 5 อันเลยนะฮะประเทศอื่นก็ลดหลั่นกันไปนะครับอินเดียมี 4 ญี่ปุ่นมี4นะครับแล้วก็อินโดนีเซียก็มี 4 เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นบิลเกตส์ก็เลยเคยกล่าวไว้ครับว่าสหรัฐเนี่ยสิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ดีในตอนนี้นะครับก็คือการให้เงินทุนสนับสนุนการวิจัยและการพัฒนามากขึ้นแต่ถ้ามองในแง่อื่นก็ต้องนับว่าสหรัฐเนี่ยรั้งท้ายทั้งกลุ่มนะครับเมื่อกี้เป็น part เรื่องการจัดการนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคเองเรื่องของการติดตามเองแล้วก็เรื่องของวัคซีน Bloomberg ยังกล่าวถึงเรื่องของเศรษฐกิจด้วยครับ โดยเขาใช้หัวข้อนี้ครับว่าประเทศรอบนอกอันดับนะครับที่สร้างความประหลาดใจนะคือมีบางประเทศเนี่ยที่ทำผลงานได้ประหลาดใจนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสเพราะว่าเมืองอย่างลอนดอนนิวยอร์กปารีสเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางการติดเชื้ออันนี้คือประหลาดใจในมุมที่ไม่ค่อยดีนะในขณะเดียวกันครับเขาพูดถึงประเทศไทยแล้วก็สิงคโปร์แม้ว่าจะจัดการเรื่องโควิดได้ดีพอสมควรแต่ว่าพึ่งพาการท่องเที่ยวในระดับสูงก็เลยได้เห็นผลกระทบทางเศรษฐกิจที่รุนแรงกว่านะฮะ ในทางตรงกันข้ามครับประเทศกำลังพัฒนาอย่างปากีสถานและบังกลาเทศเขากลับได้รับประโยชน์ในเรื่องนี้ครับเพราะว่าความห่างไกลของชุมชนแล้วก็ประชากรของเขาเนี่ยอายุน้อยกว่ามากนะครับโดยเฉลี่ยซึ่งต้องบอกว่าทำให้อัตราการตายโดยรวมก็เลยลดลงด้วยน้อยกว่าประเทศอื่นๆแต่ว่าข้อจำกัดในการทดสอบนะครับแล้วก็ข้อมูลที่มีคุณภาพต่ำเนี่ยก็อาจจะบดบังภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศเหล่านี้แม้ว่าจะมีรายงานกรณีและการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นในทุกแห่งก็ตามที เขาพาไปดูเรื่องการขยายตัวนะครับ ranking ของ GDP นะ year on year GDP change ก็จะเห็นได้ว่าขณะนี้นะครับมีอยู่เพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นครับที่ปีนี้ GDP ยังจะเติบโตอยู่นะครับซึ่งอย่างที่ทุกท่านทราบแล้วก็คือจีนนะจีนอันนี้ยังเติบโตอยู่ เวียดนามก็ยังเติบโตอยู่นะครับไต้หวันก็ยังเติบโตอยู่แต่อีก2ประเทศที่ค่อนข้างประหลาดใจก็คือบังกลาเทศกับอียิปต์ซึ่งนี้ต้องบอกกันว่าบางทีมันเป็นเรื่องของฐานด้วยนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของ growth ที่มันเติบโตมากกว่าเป็นปกติอยู่แล้วในปกติแล้วอย่างเช่น เวียดนามกับจีนเนี่ยจริงๆเขาโตมากกว่านี้อยู่แล้วตอนนี้เขาแค่โตลดลงเท่านั้นเองไม่ถึงขั้นติดลบเท่านั้นเองนะครับอีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคือคำว่าแผลเป็นโควิดครับมันมีกราฟนะครับที่ทำให้เห็นนะครับเรื่องของ อัตราการตายนะครับ ระหว่างเบลเยียมกับสวีเดน คือต้องบอกว่าเบลเยียมเนี่ยเขามีอัตราการผู้เสียชีวิตเนี่ยที่สูงที่สุดนะครับเลวร้ายที่สุดใน53ประเทศนะครับเพราะว่ามันไประบาดในบ้านพักคนชรานะครับก็อายุสูงเนาะก็อาจจะมีอัตราการเสียชีวิตที่ง่ายกว่าแต่ว่าเขาเปรียบเทียบอย่างนี้ครับเพราะว่าแนวทางของสวีเดนเนี่ยเขามีงานแนวทางที่หลายคนคงได้ยินแล้วก็คือ herd community คือปล่อยไปเลยไม่เป็นไรไม่ต้องไปควบคุมไม่ต้องไปล็อกดาวน์ พอตอนแรกๆก็คนก็ไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะครับรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้มีการจัดการอะไรที่เป็นมาตรการที่ถูกต้องนะครับแต่ว่าสวีเดนก็ยังสามารถควบคุมจำนวนผู้เสียชีวิตได้ดีกว่าเบลเยียมนะครับซึ่งทางคุณฮิโตชิโอะชินาทานินะครับศาสตราจารย์ด้านโรคติดต่อจากมหาวิทยาลัยโทคุนะครับกล่าวว่าแนวทางการควบคุมเรื่องของโรคระบาดที่มีการแทรกแซงน้อยกว่าจะยั่งยืนกว่าในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่คิดว่าไวรัสเนี่ยมันจะหายไปในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าหรือปีข้างหน้าก็จะยังอยู่กับเราอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องหาวิธีที่ดีที่สุดในการอยู่ร่วมกับมัน งั้นไม่ใช่ว่าเราจะใช้ลักษณะแบบค้อนทุบไปตลอดเวลาก็ต้อง balance เรื่องนี้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เป็น แนวทางที่เขาบอกว่าการแทรกแซงที่น้อยกว่าอาจจะยั่งยืนและยาวกว่าเพราะยังไงเราก็ต้องอยู่กับมันนั่นเองนะครับ หัวข้อต่อมาครับเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและผมว่าเป็นหัวข้อที่จริงๆหลายคนกังวลนะครับเรื่องของกับดักความยากจน เขาพูดถึงประเทศในกลุ่มที่อยู่ในลาตินอเมริกาครับเพราะว่าจริงๆ ranking เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนักนะครับเราจะเห็นเลยว่าสถานที่ที่มีผู้ติดเชื้อโคโรนาไวรัสเนี่ยมากกว่า1ล้านรายดูตามกราฟนะครับจะเห็นเลยว่าอย่างสหรัฐอินเดียนะครับบราซิลฝรั่งเศสรัสเซียสเปน UK อิตาลีอาร์เจนตินาโคลอมเบียแล้วก็เม็กซิโกเนี่ยบราซิลเนี่ยเป็นแหล่งแพร่ระบาดใหญ่อันดับ3ของโลกรองจากอินเดียแต่ว่าความแตกต่างกับประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับประเทศในยุโรปหรืออเมริกาเหนือเองก็ตามทีนี่คือว่าเขาบอกว่าประเทศส่วนใหญ่ในลาตินอเมริกานะครับจะไม่สามารถกลับมาสู่ระดับการเติบโตก่อนการระบาดได้จนถึงปี 2566 นะครับก็คืออีกโอ้โห 4-5 ปีเลยนะครับและรายได้ต่อหัวเนี่ยจะไม่ฟื้นจนถึง 2568 ช้ากว่าที่อื่นมากอันนี้ IMF กล่าวไว้นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องบอกว่ามันมีความไม่เท่าเทียมกันอยู่นะครับคือประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยแม้ว่าเขาจะเจอผู้ติดเชื้อเยอะนะครับมีเศรษฐกิจกระทบเยอะแต่ว่าเขามีความสามารถที่จะกลับมาได้เร็วกว่าแต่ถ้าเป็นของประเทศกลุ่มที่มีเรื่องของกับดักความยากจนอยู่เนี่ยอันนี้ค่อนข้างยากมากก็เลยอยากจะพาไปดูอีกกราฟหนึ่งครับ เขาบอกว่าโควิด-19 เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นให้โลกเกิดความยากจนอย่างรุนแรงครั้งแรกนับตั้งแต่ทศวรรษ 1990 เลยนะครับดูจากกราฟเลยจะเห็นได้ว่า ตอนนี้เนี่ยเรื่องของ poverty rate นะครับมันน่าจะเพิ่มขึ้นโรคระบาดครั้งนี้ครับเขาบอกว่าจะทำให้ช่องว่างระหว่างประเทศร่ำรวยแล้วก็ประเทศยากจนเนี่ยกว้างขึ้นโดยมีประชากรมากถึง150ล้านคนครับที่จะถูกดันเข้าสู่ความยากจนขั้นรุนแรงภายในสิ้นปีหน้าสิ่งนี้ครับจะทำให้ความคืบหน้าในการลดความยากจนย้อนกลับไปภายใน3ปีตามข้อมูลของธนาคารโลกนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าน่ากังวลมากๆนะครับโดยเฉพาะประเทศในกลุ่มที่กำลังพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศในกลุ่มแอฟริกาเองก็ตามทีนะครับเพราะตอนนี้ต้องบอกว่ามีปัญหาเต็มไปหมดเลยฉะนั้นอันนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาใช้คำว่า 3-4 ปีแห่งความพ่ายแพ้เลยก็ได้นะครับในประเทศกลุ่มนี้แล้วก็ความเหลื่อมล้ำของแต่ละประเทศก็จะกว้างขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือทั้งหมดนะครับของรายงานในชิ้นนี้ Bloomberg ยังกล่าวต่อนะครับว่าอะไรที่จะเป็นสิ่งที่เราต้องมองต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฤดูหนาววัคซีนแล้วก็การกลายพันธุ์ของไวรัสนะครับต้องบอกว่าแนวโน้มการระบาดของโรคเนี่ยยังไม่ค่อยแน่นอนในปี 2021 และปีถัดไปเพราะฉะนั้น หลังจากที่เราอดทนต่อสู้กันมานานนะครับในปีนี้รัฐบาลและประชาชนเนี่ยมีความเข้าใจเองแล้วก็ตามทีแต่ว่ามันก็ไม่สามารถมีคำตอบได้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับฉะนั้นหลังจากนี้ก็คงมีการเปลี่ยนแปลงอีก ทาง Bloomberg เขาคงจะมารายงานอีกครับว่าสถานที่ที่ดีที่สุดและก็แย่ที่สุดเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ผมเอาตัวเลขพวกนี้มาเล่าให้ฟังเอาสถานการณ์ต่างประเทศมาเล่าให้ฟังเพราะว่าจริงๆหลายท่านเนี่ยถ้าได้ติดตามข่าวก็จะพอทราบอยู่แล้วว่าประเทศไทยแม้ว่าเราจะหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับว่าเรามีสถานการณ์เรื่องพวกนี้อยู่เพราะว่าเรากลับมาใช้ชีวิตแทบจะเป็นปกติแล้วเองก็ตามทีเนี่ยเห็นว่าประเทศอื่นเนี่ยค่อนข้างยากลำบากมากในขณะเดียวกันครับเราก็ต้องมองต่อไปด้วยว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นแผลเป็นทางเศรษฐกิจเนี่ยยังฝังรากลึกอยู่รวมทั้งความไม่แน่นอนนะครับว่าแม้ว่าวัคซีนจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเองก็ตามทีแต่ประเทศทั่วโลกยังติดเชื้อนี้อยู่ยังไม่หายจากโรคนี้ก็ต้องประเมินสถานการณ์กันดีๆกันต่อไปเอามาฝากกันประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ้ามีตัวเลขอื่นๆที่น่าสนใจหรือว่ามีเรื่องของสถานการณ์อัปเดตก็คงจะมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ